ในปี 2023 นี้เองก็ได้มีเกมหลายเกมวางจำหน่าย และหลายๆเกมเองนอกจากลงบน PC แล้ว ก็ยังมีการลงคอนโซลด้วยเช่นกัน และบางเกมก็ได้ปล่อยตัวอย่างมาให้คนที่ติดตามเกมเหล่านี้ให้ได้ตื่นเต้น และอยากสัมผัสภายในเกม ซึ่งวันนี้ยืนหนึ่งจะมาพูดถึงเกมน่าเล่นที่ลงแพลตฟอร์ม PC ที่จะวางขายในปี 2023 นี้ จะมีเกมอะไรบ้างนั้น เราไปฟังกันเลยค่ะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวความเป็นที่หนึ่งบวกกับสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวยืนหนึ่งจากพวกเรานะคะ
เกมที่ 1 hogwarts legacy ใครที่เป็นแฟนภาพยนตร์เวทมนต์อย่างแฮร์รี่พอตเตอร์น่าจะโดนใจสุดๆ เพราะเกมนี้จะพบประสบการณ์ของโลกนวนิยายเรื่องดัง อย่างแฮร์รี่พอตเตอร์ในฉบับ RPG Open World สัมผัส hogwarts ในยุค 2800 โดยคุณจะได้รับความอิสระเพราะตัวละครของคุณ เป็นนักเรียนที่กุมกุญแจสู่ความลับโบราณที่ขู่ว่าจะฉีกโลกของพ่อมดแม่มดออกจากกัน สร้างพันธมิตรต่อสู้กับพ่อมดแห่งความมืด และตัดสินชะตากรรมของโลกพ่อมดแม่มดในท้ายที่สุด มรดกของคุณคือสิ่งที่คุณสร้างจากมัน ปรับแต่งตัวละครและปรุงยาวิเศษของคุณ ฝึกการร่ายคาถา อัปเกรดพรสวรรค์ และจะกลายเป็นพ่อมดที่คุณต้องการที่จะเป็น ซึ่งใครที่เคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคหนึ่ง จะมีฉากที่หมวกคัดสรรได้เลือกบ้านของตัวละคร ซึ่งในเกมนี้ก็จะนำฉากนี้มาใส่ในเกมอีกด้วย ซึ่งทำให้คนที่เล่นเกมนี้ได้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในภาพยนตร์นั้นจริงๆนั่นเอง โดยเกมนี้จะวางจำหน่ายในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2023 ใครที่ชอบแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ไม่ควรพลาดที่จะลองเกมนี้เลยค่ะ เกมที่ 2 Star Wars Jedi Survivor เรื่องราวของ Cal Kestis ยังดำเนินต่อไปใน Star Wars Jedi Survivor เป็นเกมแอคชั่นผจญภัยในมุมมองของบุคคลที่ 3 จาก Respawn Entertainment ซึ่งพัฒนาขึ้นโดยร่วมมือกับ Lucasfilm Game โดยเรื่องราวเล่นเกมคนเดียว ที่ขับเคลื่อนด้วยเนื้อเรื่องเข้มข้นนี้ โดยเนื้อเรื่องนั้นเกิดขึ้น 5 ปีหลังเหตุการณ์ Star Wars Jedi Fallen Order ซึ่งจะเล่าเรื่องราวการต่อสู้ที่นับวันยิ่งสิ้นหวังของแคล ดิ่งลงสู่ความมืดมากขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อแคลถูกอาณาจักรบีบคั้นให้ต้องหลบหนีไปสุดขอบ เขาพบว่าตัวเองถูกรายล้อมไปด้วยภัยคุกคามทั้งแบบใหม่และแบบเก่า ที่คุ้นเคยเป็นอย่างดี โดยหนึ่งในอัศวินเจไดกลุ่มสุดท้ายที่ยังมีชีวิต แคลตั้งใจที่จะยืนหยัดต่อสู้ในช่วงเวลาอันมืดมน และพวกเขาพร้อมที่จะเสี่ยงชีวิตทุ่มเทเพื่อปกป้องตัวเอง พวกพ้อง ความอยู่รอดของเจได โดยเกมตระกูล Star Wars ก็ได้ออกมาหลายภาค ซึ่งภาคนี้ทุกคนก็หวังว่าความมันนั้นจะเหมือนภาคก่อนๆ โดยเกมวางจำหน่ายวันที่ 17 มีนาคม 2023 ใครที่ชอบแฟรนไชส์ตระกูล Star Wars อดใจรออีกหน่อยก็จะได้สัมผัสความมันได้เลย เกมที่ 3 Resident Evil ภาคที่ 4 Remake 6 ปีผ่านไปนับตั้งแต่ภัยพิบัติใน Raccoon City เจ้าหน้าที่ Leon S. Kennedy หนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้ ถูกส่งไปช่วยเหลือลูกสาวของประธานาธิบดีที่ถูกลักพาตัวในหมู่บ้านยุโรปแห่งหนึ่ง ที่เงียบสงบซึ่งมีบางอย่างผิดปกติ ในเรื่องราวที่น่าสยดสยองจึงบังเกิดขึ้น โดยตัวเกมฉบับรีเมคนี้นำเสนอรูปแบบการเล่นที่ทันสมัย โครงเรื่องที่คิดใหม่และกราฟิกที่มีรายละเอียดชัดเจนมากขึ้น และนี่คือการกลับมาของเกมแอคชั่นสยองขวัญ ขวัญใจแฟนๆทั่วโลก โดยเกมวางจำหน่ายวันที่ 24 มีนาคม 2023 เกมที่ 4 Diablo ภาคที่ 4 สุดยอดเกมภาคต่อแนว RPG Dark Fantasy ในตำนาน โดยมีแฟนๆ หลายคนรอคอยที่จะสัมผัสเกมตัวนี้กันอย่างล้นหลาม และเปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2019 ซึ่งทางค่ายได้ให้ข่าวดีกับผู้เล่นนั้นก็คือ มีการประกาศวันวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้ว โดยนอกจากระบบการเล่นอันเป็นเอกลักษณ์แล้ว แต่จะปรับปรุงให้มีความทันสมัยกับเกมยุคปัจจุบันมากขึ้น ตัวเกมจะมีเนื้อหาใหม่มาให้เล่น โดยไอเทมที่เติมเงินนั้นจะมีแค่ของสวยงามเท่านั้น สายแฟชั่นน่าจะชอบ เพราะเกมได้พัฒนากราฟิกให้ดีขึ้น ส่วนใครที่รอสุดยอดภาคต่อเกมแนวนี้ วันวางจำหน่ายนั้นคือวันที่ 6 มิถุนายน 2023 อีกอึดใจเดียวเท่านั้น เกมที่ 5 Ark 2 ภาคต่อของเกมแนวเอาตัวรอดบนเกาะ ที่เต็มไปด้วยไดโนเสาร์และเทคโนโลยีสุดล้ำ ร่วมทีมกับฮีโร่ในตำนาน และเผชิญหน้ากับกองกำลังอันทรงพลัง ที่พยายามควบคุมชะตากรรมของทุกชีวิต ขึ้นยานและเข้าร่วมประสบการณ์การเอาชีวิตรอดในยุคต่อไปกับ Ark 2 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติและผิดธรรมชาติมักเกิดขึ้นทั่วโลกของเกม โดยไม่ขึ้นกับสถานะของคุณ โดยทางเลือกของคุณในการตัดสินใจว่าจะตอบโต้กับกิจกรรมเหล่านี้ จะให้รางวัลหรือความท้าทาย และเผชิญหน้ากับเหล่าสัตว์ต่างๆ ที่มีความฉลาดมากขึ้น และพบกับเรื่องราวมหากาพย์ที่นำแสดงโดยนักแสดงดังจากฮอลลีวูดผู้ที่รับบทดอมินิก โทเรโต สุดยอดภาพยนตร์มหากาพย์แข่งรถอย่างวินดีเซล ได้มารับบทซานติอาโก วีรบุรุษแห่งอาร์คในตำนาน สัมผัสประสบการณ์การผจญภัยอันยาวนาน ในขณะที่เขาพยายามปกป้องมีก้า ลูกสาวของเขา จากวิญญาณแห่งอดีตกาล และวิสัยทัศน์แห่งอนาคตใหม่ ซึ่งให้เสียงพากย์โดยอารุอิ คาวันโย ผู้ที่ให้เสียงพากย์โมอาน่าจากการ์ตูนเรื่องโมอาน่า ซึ่งในวันจำหน่ายยังไม่กำหนดอย่างแน่ชัด จะวางจำหน่ายภายในปี 2023 นี้อย่างแน่นอน และนี่คือ 5 เกม PC ใหม่น่าเล่นที่จะออกภายในปี 2023 ซึ่งอาจมีเกมอื่น ๆ ที่จะเปิดวางจำหน่ายภายในปี 23 ที่เราไม่ได้หยิบยกมา แล้วเพื่อน ๆ ล่ะ รอเกมอะไรที่จะวางจำหน่ายภายในปีนี้ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ยืนหนึ่งก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะ
หากต้องการรับชมคลิปอื่น ๆ สามารถคลิกที่ด้านข้างได้เลยนะคะ